แล้วก็มาแกะพัสดุกันนะคะ
บนถนน
นี่เนาะเราก็สั่งเป็นไอ้นี่ไว้
ไม้ที่เข้ามาท้าทายต้องรับมือคนแล้ว
ไอ้นี่ไปนะคะไอ้อะไรนะ หูฟังบลูทูธนะคะ
ไงดิก
สั่งมาจาก Shopee นะคะ ก็มาดูกันนะว่า
พวกเขาประลองกันในอัฒจันทร์ยิ่งใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ
นี่นะคะเราไปสั่งหูฟังมานะคะ มาดูกันนะว่า
แน่นอนอยู่แล้วว่าเด็ก
เป็นยังไงนะคะ แล้วก็สั่งหูฟังพร้อมกับเคสมานะคะ ก็เดี๋ยวแกะกันเลยนะ อันนี้ก็คือเขาแพ็คมาอย่างแน่นหนาเลยดูดิ โอเค มาดูกันเนาะ นี่นะคะจะเป็นเคสก็คือเป็นลายบินเนียนเนาะ เป็นลายที่เราชอบเนาะ แล้วก็อันนี้ ก็คือหูฟังนะคะ นี่
แค่ไหน
นี่ซีลมาอย่างดีเลยนะคะ ก็
เขาเป็นผู้ชนะ
ค่อนข้างที่แบบถูกอยู่นะ เพราะว่ามันลดราคาเราก็เลยไปซื้อมาเนาะ นี่นะคะ จะเป็นหูฟังบลูทูธนะคะ โอเค มาดูกัน คืออันนี้คือต้องรีบแกะไง เพราะว่า
เองที่ฉัน
คลิปมันจะตัดแล้ว นี่ นี่ไง
เด็กอัจฉริยะ
นี่มาเมื่อหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จเขาก็อยู่ข้างล่างเนาะ ไปซื้อกันได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ หมดนี่ก็แค่ร้อยสี่สิบสี่บาทเท่านั้นเองนะคะ
เขาก็แสดง
ร้อยสี่สิบสี่บาทรวมค่าขนส่งแล้วเนาะ โอเคไปละ บ๊ายบาย
เป็นแบบนี้